ลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ทางด้านของทหารพราน สามสิบหก ได้ทำกิจกรรมสอนน้องป้องกันพิษภัยจากยาเสพติด หลังจากที่ได้พบสถิตินะคะ ชี้ว่าผู้เสพยาเสพติดเนี่ยเป็นหน้าใหม่และเป็นเยาวชนวัยเรียนค่ะ ทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก ได้มีการจัดฝึกอบรมเยาวชนป้องกันยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับนักเรียนโรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา เพื่อให้นักเรียนนะคะได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยากรของสถานีตำรวจภูธรแม่เสรียง โรงพยาบาลแม่เสรียง คุณครูโรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายและโทษที่เป็นเกี่ยวกับยาเสพติด รวมถึงแนวทางป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาค่ะ
ซึ่งหากพูดถึงปัญหาด้านยาเสพติดแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมเลยนะคะ ปัจจุบันเองค่ะพบว่ามีผู้เสพรุ่นใหม่เป็นเยาวชนแล้วก็วัยเรียนเกือบร้อยละแปดสิบเลยนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น จึงได้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อจะให้น้องๆเยาวชนทุกคนได้รู้เท่าทัน ตลอดจนหาหนทางในการป้องกัน ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของยาเสพติด เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคมค่ะ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มอบความรู้และก็ชี้แนวทางให้กับน้องๆเรื่องของการป้องกันยาเสพติดค่ะ